น้องเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย สีรถสี ไปไปไปบักมืดไปบักมืดตายก็ครับบักมืดกู
โอ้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 
อ่ะ โอ้โอ้โอ้
บักมืดบักมืด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยบักอันนี้ขับรถไหม
โอ้ย เฮ้ย
ตายครับเขาเกียร์ไม่ได้กันมานะ
ใช่ไหมบ้านนี่ ลงกันบ่
กลางหมอเลยเฮ้ย
หันลง
อ่าน ทำไมมันขึ้นเกียร์อะไรมืด
ขาดไหม
ขัดไหมมึงมึงเลียคาดทำไมทำไมมันขึ้นเกียร์หนึ่ง
ขาดไหม
ยังไงบ้านนี่
เอาหินลอง
เอาหินลองเอาหินลอง
มึงเลียคาดบักมืดเลยเนี่ยโอ้บักอันนี้ไม่ขับรถไหม
เขาก็ลงก่อนอยู่บ่
เอาแต่ว่ามีปัญหารถเฮาน่ะ
แล้วจะขึ้นยังไงมันข่าวมืด
อืมขับรถเลียคาดบักอันนี้ เกียร์หนึ่งค่อยๆส่งตัวขึ้นไปดิขับรถนะ
เป็นยังไงบ้านนี่ท้ายรถบ่
ธีรวัตรรู้ตัวไหมน่ะ
เป็นยังไงบ้านนี่ซื้อขึ้นต่อบ่
อ้าวทำไมขึ้นไปมันจะพลิกกลับนะน่ะ โอ้ยเนาะขับรถเนาะ มันเปลี่ยนเกียร์กระทันหันนะน่ะกูว่านะ
อืม
เกียร์หนึ่งก็หนึ่งไปเลย
<laughs> พนักงาน
โอ้ย
อืม
จะอยู่ข้างล่างนี่มืดนะ
ว่าเขาคืออันตรายเลยเราต้อง
แล้วเกียร์หนึ่งก็ขึ้นหนึ่งไปเลย slow ขึ้นไปเลยเหมือนเกียร์ slow อ่ะ เนี่ยอ่ะนี่นี่เกียร์สองค่อยแล้วเนี่ย เกียร์สองพันรอบ เครื่องยนต์นะ ฝึกขับไหมมืดเนี่ยมัน
เฮ้ยจมจะเขาจะคล้องกันระวังกันเถอะ
เออ
สำนักสงฆ์
พูด
โอ
เฮ้เฮ้
้ ไม่ธรรมดา
เขาที่ถนนเก่งกว่าเฮาอีก โอ้ยหิวทั้งทาง
เลยเลยหันไปเป็นทางแดงไงน่ะ
อัน
ฮะ
เลยปูนเราเป็นทางแดงไงผุดขึ้นเนินไป
หิวหิวหิว ไม่ ลงเขาในลงเกียร์สองได้แต่เบรกช่วยแต่เลี้ยงรอบ เลี้ยงรอบเครื่องยนต์
โอ้ถึงหมู่บ้านแล้ว
ขอให้เป็นหมู่บ้านนี้
<laughs> เพราะว่าถ้าลึกกว่านี้ดิ
พอเห็นแล้วทางไปลึกกว่านี้มันเป็นทางแดงเลย เรามองมาจากมุมสูง ปลูกข้าวโพดอย่างเดียวเนาะ
ว้าวสวยมากสวยสวย
เออเขา
โอ้
สวย
สนับสนุนข้าวโพดหางสัตว์
สวยมาก
สวยมาก
เขาไม่ให้ทำอย่างอื่นไง
เดินทาง สวยมากๆอ่าเขาปลูกข้าวโพด อ่าอุ้ยแม่พี่ กระท่อมอยู่ข้างบนพูนนู่น
อืม ยังไปต่อป้ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ต้นเหมือดบานมั้งนี่ไปเหมือดบานมั้ง
โอ้บ้านเขากำลังโตเลยนะเนี่ย
เป็นตาแล้วไว้ไกลมากเลย ถ้าว่าง
บ้านเขากำลังใหญ่มากเลยนะเนี่ย
หาเลย
โอ้นี่บ้านเหรอเนี่ย
นี่ บ้าน
โอ้ใหญ่มาก อือหือ ป้าย
นี่หรือที่เขาบอกว่ารถตู้แล้วมาได้
โอ้
โอ้ทาง
เอแตน
ดูทางนะทุกคน
ข้าวโพดเขางามมากเลยแอน
ฮะ
ดูนี่ข้าวโพดเขางามมากเลย
โอ้ข้าวโพดก็สวยมาก อืม งามงามงามพี่น้อง มาดูวิวดูวิวดูวิว โอ้ นี่ก็สู้ นี่ก็สู้จริงๆ
หน้าฝนเขาน่าจะ
โอ้โหเขาเขียว
เพื่อความปลอดภัยเราต้องทิ้งระยะห่าง
สวยมากเลย
เพราะว่าทางมันลาดชันมากทุกคน
เนี่ยเอาถุงตันนะบ้านเหมย
โอ้ยังขึ้นไปอีกนะทุกคน เมื่อกี้เรามองเห็นหมู่บ้านนึกว่าเป็นหมู่บ้านนี้หลังนี้แล้ว
นี่นี่ม้วนข้างบนนี่แหละข้างบนนี่แหละนี่อันนี้
อ๋อถึงแล้ว
ชาวบ้านในเรื่องนี่
โอ้
ถึงแล้ว
ใครยัง
บ้านลุงใจ
เฮ้ยถึงแล้วนี่ไง นี่ไงเขารออยู่ข้างบน
โอ้ ว้าว
อืมเฮ้ย
ว้าว ว้าว อุ้ย
อืมสุดยอดเลยลุง อืม มาถึงแล้วนะคะ
ป้าถึงกับกั้นใจ
กัดใจจะสิขาด
โอ้ถึงแล้วนี่ชาวบ้านมารอเยอะเลย
อืม
ร้อนๆใจที่ขาดร้อนๆ
อืม อืม
เอาไปพี่น้องเอ้ย
อืม
ใจข่อยสิขาดร้อนๆ
ป้าเพิ่งอธิษฐานว่าขอให้ถึงจุดนี้เด้อ
ขอให้ใช่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่บ้านนี้ อือหือ ถึงจริงๆ
อ๋อชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านกิ่ง
อืม
หม่องวา
อืม
บ้านกิ่งหม่องวา นี่ค่ะเรามาถึงกันแล้วโอ้โห อือฮึ ลุงบอกว่าพอไหวพอไหวนะคะระดับลุงพลซะแล้วนะทุกคน ฮะ
ได้ผมโทรรถตู้ผมยาวอย่างนี้ได้เลย
อ่ะลุงโชว์ฝีมือหน่อยลุงโชว์โชว์ ว่าแต่มืดเลย
เราก็ยังใจหายเลย
พวกคอยกันนะโมตัสสะ เออนะโมตัสสะอยู่ในรถน่ะ
เออ เออ อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะคะ อย่าลืมชมคลิปให้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะเพราะว่าเห็นไหมคะเส้นทางที่เรามากันโอ้โหไม่ธรรมดานะทุกคนถึงจะลาดชันขนาดไหนนะคะเราก็ฟันฝ่ามาให้ถึงนะคะนี่แหละนะครีมซ้ายบุญลุงพลป้าแตนนะคะ